สวัสดีครับร้านปัญญาเทคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับหลังจากที่รีวิวแต่จะส่งนะครับช่วงนี้จะส่งเยอะหน่อยนะครับไม่ได้รีวิวอัปเดตสินค้าใหม่อันคันนี้เป็นคูปะต้าเอ0มหนะครับผม SU ยนะครับผมจดทเเบียปี51สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแลวกันนะครับผมวันนี้เราอัปเดตกับคูปะต้าเอ0 0นะครับ เป็นรถปรับสภาพนะครับเก็บงานสีใบมีดด้านหน้านะครับสีกระทะล้อแล้วก็เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับสีเครื่องสีสันเดิมเดิมนะครับผมนี่ฮะสีสันเดิมเดิมเครื่องยนต์ดีฮะระบบเกียร์ปกติฝากระโปรงก็สีสันเดิมเดิมนะครับมีรอยขีดข่วนนะครับรถจดทเบียปีห้าหนึ่งนะครับก็สิบสามปีแล้วนะฮะแต่สภาพยังโอเคอยู่ด้านหลังเป็นยางอ้วนนะครับสิบสี่จุดเก้ายี่แปดนะครับงานถ่ายไล่นี่โอเคเลย ด้านท้ายเก็บงานนะครับเก็บงานสีนะครับเปลี่ยนสินล้อหลังให้เรียบร้อยนะฮะเอาวิดีโอนะครับงานได้เต็มเต็มนะครับล่องเต็มเต็มเก็บสีใบมีดนะครับเช็คระบบคันหน้านะครับเปลี่ยนสินล้อนะฮะคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดินหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผ่านพวนนะครับเป็นผ่านหกใบยี่สิบสี่โค้งใหญ่นะครับลูกค้า คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับจดทะเบียนปี51นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่355,000บาทนะครับ355,000บาทกับคูปะเตอร m 5 0 0 0นะครับ su นะครับผมปี51ใบมีดหน้าพร้อมผ่านพวนนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับลูกค้านี่ฮะขางโป้งนะครับก็มีผ่านการใช้งานมาถือว่าโอเคนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นผลิตที่ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มาขายเป็นรถใหม่ในไทยเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับผมชั่วโมงกระทำมานะสองพันสองรอชั่วโมงนะครับระบบโอเคนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้หนึ่งคู่นะครับสวยๆนะฮะใครที่ต้องการหา M ห้าพันนะครับระบบเกียร์ก็แปดเกียร์หน้าสี่เกียร์ถอยนะครับตามสไตล์ M ห้าพันนะครับรถรุ่นนี้นี่หากันเยอะมากเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์หนูนะครับ ก่อนตันตีนะครับผมเบอร์มินตนหน้านะครับขึ้นไวยอยู่ หนึ่งระดับนะครับ540รอิบนรอบนะครับเข้าเกียร์สลูสี่นะครับเข้าโคบิด ปล่อยสีเดิมๆนะครับลูกค้านี้าไม่เก็บงานครับสีนะครับถือว่าสวยนะสีสวยนะครับสามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับกับคูปองเต้า M ห้าพันนะครับใบมีดหน้าพร้อมผ่านตัวนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะที่ร้านปัญญาเทนิเตอร์นะครับสาขาสองนะครับบ้านชาคอตทยานวังบัวอำเภอของขุนเขแพงเพชรครับโทรศูนย์แปดเจ็ดห้าสองสองสามแปดแปดสามศูนย์เก้าห้าสามสามเก้าเก้าแปดแปดครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า โมมาสอบถามมาทดลองขับกันได้นะครับ M เดีพันเปิดปั๊กเติเมน้ำเชื่องให้ดูนะครับเครื่องดีไม่มีไอนะครับระบบน้ำก็ปกติครับผมส5 5 0 0 0บาทราคาตอลองได้นะครับถูกใจราคาตอลองได้ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ